เคยเปิดดูไหมครับ วิดีโอที่ว่าผมลงไว้ใน YouTube อะครับ ครับ ครับ
อ๋อพี่หน่อยไปลงวิดีโอ
อ๋อลง YouTube มาลง YouTube เป็นวิดีโอตลอดเลยครับไม่ไม่ได้ลงเป็นภาพนิ่งครับ
อ๋อ อ๋อ นี่ก็ลงยูทูบอะไรนั่นเลย
ลง YouTube แบบนี้ว่าเราไปลองแนะนำการขี่เราลงเหนียวกับทักษะการขี่ทั้ง
อ่า
จักรยานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ คนก็เข้ามาดูเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออแล้วก็
ใช่
ถ้าเป็นวิดีโอแล้วมันเห็นชัดอะเนาะ
เห็นชัดแล้วก็นี่ผมก็ดึงไปไว้ โดยจาก YouTube เราดึงกลับมามาอยู่ในสรุปคลิปนะก็เป็นวิดีโอปกติเลยเหมือนกับเราดูหนังวิดีโอเนี่ย
อ๋อ
โดยเราไม่ไปกดเข้า YouTube
พี่หน่อยลงมาที่ร้านพี่เองนะ
อ๋อฮะ ไม่ว่าวิดีโอใช่ไหมครับอ๋อไม่ไม่ครับลงลงไว้ไปที่สรุปคลิป
อ๋อ
ที่ของไทย เอ็ม ที บี เลยครับ
ที่สรุปคลิปเหรอ
ครับ สรุปคลิปแล้วก็แนะนำแนะนำการปั่นแล้วก็มี ที่ว่าชวนแข่งอะไรเงี้ยมีมีหมดเลยครับ เป็นวิดีโอตั้งแต่แรกแรกเลยครับครับ
เออเดี๋ยวดู ทีนี้ไม่ค่อยได้ออกไปห้องอื่น
อ๋อ
พอเปิดกระทู้ปุ๊บก็แสดงกระทู้ของท่านเลย ที่อื่นไม่ได้ออกมา survey
อ่า ยังก็แบบเนี้ยเวลาเราไปพอขี่ขี่ไปมันมันจะเป็นธรรมชาติกว่า
อ่า
ถ้าจะเป็นวิดีโอจากจากจักรยานนะครับ
เออ
จักรยานลอยหน้าสะพานนะครับ รอลอยหน้าสะพาน